ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ แต่วันนี้เราไม่ได้ลงเกมหรือว่าลงอะไรนะ เราจะมาสอนการทำแอนิเมชันแบบใส่เสียงหรือว่าใส่ sound effect เพลงอย่างนี้นะ ขั้นแรกเราใช้โปรแกรมอันนี้ก่อนเลย ก็คืออันนี้ นี่ iMobizen อะไรนั่นแหละ แล้วก็กดไปที่ YouTube นะ อ่านอังกฤษไม่ออก ขอโทษด้วยครับ รอก่อน มันช้า หลังจากนั้นเราก็กดไปที่นี่ แล้วก็ใส่เพลงเลยนะ ก็คือเรากดตัดเสียงเนี่ย อัดเสียงไปปุ๊บ มันก็จะเนี่ย เราก็กดไปที่ตัวเปลี่ยนเสียงอะ มันจะเวลาที่เราแบบอัดวิดีโอแล้วกดบันทึกไปเรียบร้อยอ่ะ มันก็จะขึ้นในนี้ให้ด้วยนะ กดไปที่อันนี้นำเสียง แล้วก็กดไปที่อุปกรณ์ของฉันนะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ แล้วก็เลือกเพลงเลยนะ เพลงอันไหนก็ได้ หรือไม่ก็เสียงอันไหนก็ได้ ที่เราอาจจะอัดเสียงไว้อะ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะมันก็จะขึ้นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นปกติก็แบบนี้นะ แล้วเราก็กดไปที่บันทึกเสียงนะ แล้วก็กดไป โอเค แล้วก็บันทึกแล้ว เรียบร้อย เราก็กดออก แล้วเราก็กดไปที่ฟังก์ชันอันนี้นะ จะเป็นการทำวาดแอนิเมชันนะ คือเราต้องใช้นิ้ววาดนะ ไอ้แบบนั้น ขั้นแรกก็คือ เดี๋ยวนะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้นะ เดี๋ยว ไม่ใช่ดิ มันก็จะขึ้นหน้าแรกให้นะครับ ก็คือโปรเจกต์ นี่คือโปรเจกต์ของผมนะ โปรเจกต์ที่ผมทำเอาไว้เป็นแอนิเมชันนะ แล้วเราก็นี่ จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็กดไปที่อันนี้นะ เรากดหมายเลขบวกเนี่ยแหละ แล้วมันก็จะไอ้นี่ กดก่อน มันจะคือปรับความไวของการนี่นะ การทำเราก็ตั้งชื่อแอนิเมชันนะ ผมจะตั้งชื่ออีกันละกัน เพราะว่ามันจะได้ไวๆ ง่ายๆ หลังจากนั้นเราก็กดไปที่ตัวอักษรเพลง แล้วเราก็กดไปที่เหมือน save นะ เป็นบันทึก save รอก่อนนะ